ฝั่งกัมพูชาอย่างที่เรารายงานไปเขาประโคมข่าวย้ำว่าเป็นการประโคมข่าวว่าเขาบาดเจ็บแล้วก็มีภาพหลากหลายภาพนะครับที่มันถูกแชร์กันออกมาในโลกโซเชียลฝั่งของกัมพูชา หอบหิ้วคนเจ็บไปโรงพยาบาลบ้าง คนเจ็บบางคนที่เขาอ้างบอกว่าโดนกระสุนปืนยิงเข้าใส่ เอาผ้ามัดท้องขับรถกระบะไปหาโรงพยาบาลไปหาหมอเอง ขับรถไปเองคือเราก็แปลกใจนะฮะคุณผู้ชมเอาละแต่ไม่เป็นไรนี่คือทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาก็โพสต์กันเอาไว้ว่าคนของเขา มีคนได้รับบาดเจ็บจากเหตุเสียงปืนที่มันดังขึ้นเมื่อวานนี้จริงๆ
ส่วนทางกัมพูชาเนี่ยก็เดินเกมเร็วอีกเหมือนกันนะคะในการนำเสนอข้อมูลสู่นานาชาติเขาเอาคณะผู้สังเกตการอาเซียนลงพื้นที่ไปตรวจสอบหลังจากมีเสียงปืนดังขึ้นมาแล้วมีชาวบ้านฝั่งกัมพูชาบาดเจ็บก็พาเจ้าหน้าที่ AOT คือคณะผู้สังเกตการอาเซียนลงพื้นที่ไปดูเลยมีชาวกัมพูชา3คนรักษาตัวที่โรงพยาบาลมิตรภาพกัมพูชาญี่ปุ่นในช่วงอำเภอมงคลบุรีคณะผู้สังเกตการเนี่ยก็เข้าไปที่โรงพยาบาลเลยนะคะดูอาการของผู้บาดเจ็บเพจมังกรซ่อนตัวที่ไปเจอภาพมาเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าตอนนี้กัมพูชาเหมือนกำลังใช้ยุทธศาสตร์ในการดึงประเทศอื่นเข้ามาหนุนหลังของตัวเองแล้วก็ นำเสนอภาพลักษณ์ว่าตัวเองเป็นประเทศเล็กๆถูกประเทศไทยรังแกเพื่อให้เกิดความได้เปรียบทางการทูตขณะเดียวกันก็ไปปลุกกระแสชาตินิยมภายในประเทศของตัวเองเพื่อสร้างความชอบธรรมแล้วก็ทำเป็นเอ้ยเนี่ยเราจะต้องปกป้องตัวเองนะห้ามไม่ให้ประเทศไหนมารุกรานแต่ถือว่าเขาพาเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปก็เร็วเหมือนกันนะคะ
อ๋อ